สวัสดีชาวโซเชียลแซมครับนี่พบกับผมแสบสองรอสายท้วร์ครับผมเรามาล่าลูกช้อนจังหวัดมหาสารคามครับ ตอนนี้ได้แล้วพูละแต้มพูละแต้มเนาะพี่น้องเนาะดูบรรยากาศครับ เรียกครับน้องนี่เขาเรียกว่า หนองหู้ครับแรงนี่จะเป็นปลา หางโพนะครับเนาะ
หาโพแต่น้ำลึกครับ
<laughs> น้ำเลิกวะครับ
ปวดลึกนะครับ
บ่เลิกวันไหนครับจำนี้ครับมาถึงก็ตายน้ำครับ
นี่แหละวะตอนนั้นคือวะ รอประถึง
ใส่พี่น้องได้อีกแล้วแต้มหนึ่งครับเอามาโชว์ดู ใส่ โอ้ยยังไม่ทันได้เตรียมตัวเต็มทีแล้วก็โอเคเอาใส่ถุงไปครับเก็บ กับ เซียนนนท์ เซียนปลากัดป่า
อุ้ยได้อีกแล้ว เป็นครูเลย
เจ
เอาตัวนี้ไหม
ตัวเมียเอาบ่ตัวเมียไปเอาหน่อยเอาถุงให้อ้ายนั่นเนี่ยถุงใส่กันกระเป๋าเสื้อ ใส่
โอ้นี่มาเอาด้วย
เอาแล้ว
โอ้ตัวนิดเดียวนึงเออมันต้องเขียวๆแบบอัน พวกเนี้ย
นายเก็บกันเถอะ
ไม่เลยเหรอ
ย่างก็ไปแยกหนองน้ำด้วยจึงจะ มันอยู่นี่ละอยู่ในป่าน้ำมัน
ฮะ ไม่รู้แล้ว
ไหน อีหมานแท้แม่ตัวเอฟเลยว่ะตัวนี้ แบ่งให้พี่ไปได้ก็แบ่งให้พี่น้ำเด้อแบ่งให้พี่ท็อปน้ำ
ครับผม
เออ คัดกันแบ่งให้กัน ตะวันแยกน้องไว้ว่าไปอีกน้องแรงหนึ่งก็สิปลาอีกอย่างหนึ่งเด้ ยังไปเอาขวดอยู่เถียงหน้าเอาก็ได้ นี่ครับ
แต่แรงไหนคิดหายแรงนั่น เออมันคือมันเชียววะ
ขนาดนั้นไอ้ท็อป
เอ้ยมัน มันยานคุณโน้ตเนี่ย
เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวส้มหมดนะโอ้มันนี่ได้แต่ใส่มินิแบบสวยๆว่ะ กำลังผึ่งเลย กำลังหัดพ่องเลยตัวซ้ำนี่ ตัวเมียถ้าเขาตัวบางทีเขาก็ปล่อยไว้นะครับถ้าเขาเบเอา ปล่อยมันขยายพันธุ์ต่อไปมันสิดับ